สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ ช่องครูกด แชนแนล ก็จะมานำเสนอ ครั้งที่หลวงปู่ฝั้น อาจาโร กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้สนทนาธรรมกันที่วัดบวร เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูกดด้วยนะครับ ครั้งที่หลวงปู่ฝั้นกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พบสนทนาธรรมกันที่วัดบวรนิเวศวิหาร ที่กรุงเทพมหานคร หลวงปู่ก็ถามในหลวงของเราว่า ดูก่อนมหาบพิตร มาวัดบ่อยไหม ในหลวงก็ตอบว่า ไม่ใคร่บ่อยนัก เนื่องจากมีราชการงานมาก หลวงปู่ได้ตอบไปว่า ถ้ามหาบพิตรมาวัด มาที่วัดไหนล่ะ ในหลวงก็ตอบว่า ส่วนใหญ่กระผมมาที่วัดบวรนิเวศวิหาร มานมัสการสมเด็จพระญาณสังวร ซึ่งเคยเป็นพระพี่เลี้ยงตอนบวช หลวงปู่ฝั้น ท่านได้ถามอีกว่า มหาบพิตร ตรงไหนละวัด นั่นก็เรียกว่ากุฏิ นั่นก็เรียกว่าศาลา นั่นก็เรียกว่าโบสถ์ เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้มารวมกันเข้า ก็สมมติเรียกกันว่าวัด เพราะฉะนั้น ตัวตนของวัดจริงๆนั้น ไม่มีดอก ที่โบราณเขาเรียกกัน ว่าที่รวมเหล่านี้เป็นวัดนั้นก็เพื่อ ให้มาวัดที่ดวงใจของเรานี่ ขณะนี้ ดวงใจของเรา อยู่ห่างไกลจากกิเลสห่างไกลจากความทุกข์มากน้อยขนาดไหนแล้ว โดยให้เรา วัดอยู่เสมอๆนั่นแหละ อย่างนี้จึงจะเรียกว่า มาถูกวัด ในความหมายที่แท้จริง ในหลวงได้ตอบไปอีกว่าถ้าเช่นนั้น ขณะที่กระผมอยู่บนรถ กระผมก็ไปวัดได้ใช่ไหมครับ หลวงปู่ตอบว่า ถูกแล้วมหาบพิตร อยู่ที่ไหนๆก็ไปวัดได้ ถ้าได้หันมาพิจารณาดูที่ดวงใจของเราว่า ใจของเราขณะนี้ห่างจากกิเลสห่างจากความทุกข์มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิเลสคือความโลภ ความโกรธความหลงนั่นแหละ โอวาทธรรมคำสอนจากหลวงปู่ฝั้น อาจาโร หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย บารมีของหลวงปู่ฝั้น อาจาโร บารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 จงมาปกปักคุ้มครอง ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ พ้นจากทุกข์ทั้งปวง หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ